เสียงนกยามเช้าดังแว่วอยู่รอบๆบริเวณมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครทนพลลูกชายเพียงคนเดียวของนักธุรกิจพันล้าน เดินก้าวลงจากรถยุโรปสีดำหรูหรา คนรอบข้างต่างหันมามองด้วยสายตาชื่นชมและอิจฉาในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่เพียงเพราะฐานะที่ร่ำรวย แต่เพราะความหล่อเหลาและบุคลิกที่ดูมั่นใจ แต่ในใจของทนพล เขากลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่เคยมีสิ่งใดเติมเต็มหัวใจของเขาได้เลย เช้าวันนั้น เขาบังเอิญได้เจอนิชาหญิงสาวร่างบาง ผิวสีนวลตาใส เธอกำลังถือหนังสือหลายเล่ม เดินก้มหน้าก้มตารีบไปยังห้องเรียน แต่เพราะความรีบร้อน หนังสือในมือก็ร่วงหล่นกระจัดกระจาย ทนพลรีบก้าวเข้าไปช่วยเก็บ เขาสบตากับเธอครั้งแรก โลกทั้งใบก็เหมือนหยุดหมุน รอยยิ้มอ่อนโยนของนิชา และแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอบคุณนะคะ นิชายิ้มบางบางพลางรับหนังสือจากมือเขาไม่เป็นไรครับ ผมชื่อทนพลนะ ยินดีที่ได้รู้จักเขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นนิชาค่ะ ยินดีเช่นกันนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักต้องห้าม ตั้งแต่วันนั้น ทนพลพยายามหาข้ออ้างที่จะได้ใกล้ชิดกับนิชาเสมอ ทั้งนั่งข้างเธอในห้องเรียน ทั้งช่วยติวหนังสือยามค่ำคืน เพื่อนๆหลายคนมองด้วยความแปลกใจ บางคนถึงกับซุบซิบนินทา เพราะไม่คิดว่าลูกเศรษฐีพันล้านจะมาสนใจผู้หญิงธรรมดาอย่างนิชา แต่สำหรับทนพล ความเรียบง่ายและความจริงใจของเธอกลับมีค่ามากกว่าทุกสิ่ง หลายครั้งเขาพาเธอไปกินข้าวร้านเล็กๆข้างทาง ทั้งที่ตัวเองสามารถเข้าไปในร้านหรูราคาแพงได้ทุกเวลา แต่เขารู้ดีว่านิชาชอบความธรรมดาเหล่านี้มากกว่า คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ริมสนามหญ้าในมหาวิทยาลัย ทนพลก็เอ่ยขึ้นอย่างจริงจังนิชา เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่ฉันอยู่กับเธอ ฉันรู้สึกเป็นตัวของตัวเองจริงๆ ไม่ต้องเสแสร้งอะไรเลย ฉันก็เหมือนกันนะทนพล ถึงเธอจะต่างจากฉันมาก แต่เวลาอยู่กับเธอ ฉันสบายใจ หัวใจของทั้งสองค่อยๆ ใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกวัน และความรักก็ได้เบ่งบานอย่างเงียบงาม ไม่กี่เดือนต่อมา ทนพลตัดสินใจทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง เขาเตรียมการขอคบหานิชาอย่างเป็นทางการ เขาเชิญเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมชั้นหลายคนมาที่สวนในมหาวิทยาลัย ยามเย็นนั้นมีแสงไฟสวยงาม และที่สำคัญคือ ดอกกุหลาบนับร้อยถูกจัดเรียงเป็นรูปหัวใจตามธรรมเนียมไทย พร้อมพวงมาลัยดอกมะลิที่เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ใจ เมื่อนิชาเดินเข้ามา เธอถึงกับตะลึง น้ำตาคลอเบ้า ทนพลคุกเข่าลงตรงหน้า ยื่นดอกกุหลาบสีแดงช่อโต พร้อมสายตาที่มั่นคงนิชา ตั้งแต่วันที่เราเจอกัน ฉันรู้เลยว่าเธอคือคนที่ทำให้หัวใจของฉันมีความสุขที่สุด วันนี้ฉันอยากขอให้เธอเป็นคนรักของฉัน ไม่ใช่เพียงในมหาวิทยาลัย แต่ตลอดไปเสียงเพื่อนเพื่อนรอบข้างปรบมือดังกึกก้องนิชาก้มหน้าร้องไห้เบาๆก่อนจะพยักหน้าฉันตกลงค่ะ เสียงเฮดังขึ้นทันที ความสุขเอ่อล้นเต็มหัวใจของทั้งคู่นิชาไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่มาจากโลกที่สูงส่งเช่นนี้ จะกล้ามอบความจริงใจให้เธออย่างแท้จริง และทนพลก็รู้แล้วว่า ชีวิตของเขาไม่ต้องการสิ่งใดอีก นอกจากผู้หญิงตรงหน้า หลังจากที่นิชาตอบตกลง วันเวลาของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทนพลตัดสินใจเช่าคอนโดหรูใกล้มหาวิทยาลัย เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดและดูแลนิชา เช้าวันแรกที่ย้ายเข้ามานิชายืนมองวิวกรุงเทพมหานครจากระเบียงด้วยสายตาตื่นเต้นที่นี่ มันเกินกว่าที่ฉันเคยฝันไว้เลยนะทนพลไม่ใช่แค่ที่นี่หรอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันอยากให้เธอได้สัมผัสทั้งหมดแต่แม้จะอยู่ในห้องหรู สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่มีความสุขจริงๆกลับไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ราคาแพง หรือวิวสวยงาม แต่คือการได้ตื่นมาเจอรอยยิ้มของกันและกัน หลายครั้ง ทั้งสองนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยกันหัวเราะกันอย่างมีความสุข ราวกับโลกภายนอกไม่สำคัญอีกต่อไป ความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นทุกวัน และมันนำไปสู่สิ่งที่เกินคาดคิด หกเดือนผ่านไป เช้าวันหนึ่งนิชาลุกขึ้นมาในห้องน้ำพร้อมกับอาการคลื่นไส้ เธอซ่อนความกังวลอยู่หลายวัน จนในที่สุดก็กล้าบอกความจริงกับทนพลทนพล ฉันคิดว่าฉันกำลังจะมีลูกของเรา ทนพลอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนที่รอยยิ้มกว้างจะปรากฏบนใบหน้า เขารีบกอดเธอแน่นจริงเหรอ นี่มันเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตฉันเลยนิชา ฉันจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดให้เธอและลูกนิชาน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง เธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่มาจากครอบครัวใหญ่โต จะยอมรับลูกที่ยังไม่ได้วางแผนมาก่อนด้วยความยินดี จากวันนั้น ทั้งคู่เริ่มวางแผนชีวิตร่วมกัน ทนพลพูดถึงการแต่งงานอย่างจริงจัง เราจะต้องแต่งงานกัน ฉันไม่ยอมให้ใครมองลูกของเราอย่างไร้ค่าเด็ดขาดนิชาพยักหน้า แม้ในใจจะมีความกลัว เพราะรู้ดีว่าครอบครัวของทนพลอาจไม่ยอมรับเธอ แต่ความรักและความมั่นใจในตัวเขาทำให้เธอเลือกเดินต่อไป ทนพลตัดสินใจกลับไปที่บ้านใหญ่ของครอบครัว เพื่อบอกข่าวกับบิดาคุณสมบัตินักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล ผู้ซึ่งมีอำนาจและอิทธิพลมากมายในสังคม เขาเล่าเรื่องทั้งหมดอย่างจริงใจ ทั้งการที่เขารักนิชา และกำลังจะมีลูกด้วยกัน พร้อมกับความตั้งใจที่จะแต่งงาน คุณสมบัติฟังเงียบๆอยู่พักหนึ่ง ก่อนระเบิดเสียงหัวเราะเย้ยหยันออกมาแกบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกใครรู้ไหม ลูกภารโรงในมหาวิทยาลัยนั่นเอง แล้วแกคิดว่าตระกูลเราจะเอาหน้าซุกดินยอมให้ลูกชายแต่งกับลูกภารโรงอย่างนั้นเหรอ ทนพลกำหมัดแน่น สายตาเต็มไปด้วยความโกรธ พ่อ ผมไม่ได้สนใจว่าเธอจะเป็นลูกใคร เธอคือผู้หญิงที่ผมรัก และเธอกำลังจะเป็นแม่ของลูกผม ผมจะไม่ยอมให้ใครดูถูกเธออีก คุณสมบัติทุบโต๊ะเสียงดัง สายตาแข็งกร้าวตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ แกไม่มีวันได้แต่งกับผู้หญิงชั้นต่ำคนนั้น ถ้าแกยังขัดคำสั่งฉัน อย่าหวังว่าจะได้สมบัติสักบาท บรรยากาศในห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจของทนพลที่เต้นแรงด้วยความเจ็บปวด เขาเดินออกมาจากบ้านด้วยแววตาที่มุ่งมั่น เขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามหัวใจ หลังจากที่พ่อปฏิเสธเสียงแข็ง ทนพลก็ไม่ยอมแพ้ เขากลับมาหานิชาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด แต่ก็ยังพยายามยิ้มเพื่อไม่ให้เธอกังวลนิชา ฟังฉันนะ ต่อให้ทั้งโลกไม่ยอมรับเรา แต่ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ฉันสัญญานิชากุมมือเขา น้ำตาคลอเบ้าฉันกลัวเหลือเกินทนพล กลัวว่าครอบครัวเธอจะทำร้ายพ่อแม่ของฉัน ไม่ ฉันจะปกป้องเธอและลูกของเรา ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วมหาวิทยาลัย บางคนหัวเราะเยาะที่ลูกเศรษฐีพันล้านเลือกจะใช้ชีวิตกับลูกภารโรง แต่ทนพลกลับไม่แคร์ เขาเดินจับมือนิชาอย่างภาคภูมิใจ วันหนึ่ง เขากลับไปเผชิญหน้ากับพ่ออีกครั้งพ่อครับ ผมไม่สนสมบัติหรือธุรกิจใดๆผมขอเพียงให้พ่อยอมรับความรักของผมก็พอแกมันบ้า แกจะทิ้งอนาคตทั้งหมดเพื่อผู้หญิงต่ำต้อยคนนั้นงั้นเหรอ ครับ ผมยอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อเธอ คำพูดนั้นทำให้คุณสมบัติแทบคลั่ง เขาไม่เคยคิดว่าลูกชายจะกล้าขัดคำสั่งเช่นนี้ คุณสมบัติเริ่มใช้อำนาจของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม เขาส่งคนไปกดดันครอบครัวของนิชา พ่อของเธอที่ทำงานเป็นภารโรงถูกเจ้านายข่มขู่ จะให้ออกจากงานถ้ายังปล่อยให้ลูกสาวคบหากับทนพล คืนหนึ่ง กลุ่มชายฉกรรจ์ยังบุกมาที่บ้านนิชา ขว้างหินใส่ประตู พร้อมตะโกนด่าทอว่าอย่ามายุ่งกับลูกคนรวย ครอบครัวของนิชาหวาดกลัวจนต้องนั่งกอดกันทั้งคืน ไม่นาน คุณสมบัติก็ใช้เงินและอำนาจบังคับให้ครอบครัวย้ายออกไปต่างจังหวัดอย่างเร่งด่วนหากไม่ไป ชีวิตจะไม่ปลอดภัยวันถัดมา ทนพลมาถึงห้องของนิชา แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ข้าวของทั้งหมดถูกเก็บหายไป เขาวิ่งไปหาที่บ้าน ก็พบเพียงบ้านที่ถูกปิดตาย ทนพลทรุดลงกับพื้น ตะโกนเรียกชื่อเธออย่างบ้าคลั่งนิชา นิชา อย่าทิ้งฉันไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เขารู้ในทันทีว่า พ่อของเขาคือคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด หลังจากวันนั้น ชีวิตของทนพลก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เขาออกตามหานิชาทุกที่ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ใช้เวลาหลายเดือนจนร่างกายทรุดโทรม แต่ก็ไม่พบร่องรอยเลย พอปิดกั้นข้อมูลทุกทาง ใช้เส้นสายทำให้เขาไม่สามารถหาตัวเธอเจอ จากชายหนุ่มผู้มั่งคั่งและสดใส ทนพลกลายเป็นคนซึมเศร้า ไร้ชีวิตชีวา เขาไม่กลับบ้าน ไม่เข้าเรียน วันๆเอาแต่นั่งมองรูปถ่ายของนิชา หลายปีผ่านไป เขาปล่อยผมเผ้ายาวรุงรัง หนวดเคราขึ้นเต็มใบหน้า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เขาเดินเร่ร่อนตามท้องถนน กินข้าวจากเศษอาหารเหมือนขอทาน คนที่เคยอิจฉาเขาในอดีต บัดนี้มองเขาด้วยสายตาสงสารปนดูถูก เขาพึมพำชื่อเพียงชื่อเดียว นิชา นิชา เธออยู่ที่ไหน เวลาผ่านไป สิบปีเต็ม ชีวิตเขาไม่เหลืออะไรเลย นอกจากหัวใจที่แตกสลาย และความรักที่ไม่เคยจางหาย สิบปีผ่านไป บนถนนสายหนึ่งย่านชุมชนเก่า ชายเร่ร่อนผู้มีผมยาวรุงรัง หนวดเครารอกระรุงรัง เสื้อผ้าขาดเก่าเต็มไปด้วยฝุ่นโคลน กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ริมฟุตบาท ผู้คนเดินผ่านไปโดยไม่ใส่ใจ นั่นคือทนพลชายหนุ่มผู้เคยหล่อเหลา ร่ำรวย และเป็นความหวังของครอบครัวธุรกิจยักษ์ใหญ่ แต่วันนี้เขากลายเป็นเพียงเศษซากมนุษย์ที่ไร้บ้าน ท้องฟ้าวันนั้นครึ้ม ฝนโปรยบางๆ เด็กหญิงตัวเล็กๆอายุราวเก้าขวบ เดินมาพร้อมถุงขนมปัง เธอหยุดมองชายขอทานตรงหน้า ก่อนยื่นขนมปังให้ลุง หิวไหมคะ กินนี้สิคะ ทนพลเงยหน้าช้าช้าดวงตาที่หม่นหมองสะท้อนแววตาของเด็กหญิงคนนั้น เขาสะดุดทันที แววตาคู่นั้นช่างเหมือนนิชาในวัยสาวราวกับถอดแบบกันมา หัวใจเขาเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมานาน มือสั่นเทารับขนมปังชิ้นนั้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่นานนัก หญิงสาวคนหนึ่งเดินตามมา เรียกเด็กหญิงด้วยเสียงอบอุ่นลูก พิมพ์ อย่าเดินไปไกลสิเด็กหญิงวิ่งกลับไปกอดแม่ และนั่นคือนิชา ทนพลเบิกตากว้าง เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เธอเปลี่ยนไปมากจากวันวาน แต่ความสวยสง่าและรอยยิ้มอ่อนโยนยังคงเหมือนเดิมทุกประการนิชาหันมามองขอทานที่นั่งอยู่ข้างถนน เธอชะงักทันที หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราและคราบโคลน แต่แววตาคู่นั้น เธอไม่มีวันลืมทอ ทนพล เธอเอ่ยเสียงสั่น ชายเร่ร่อนเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง น้ำตาไหลพรากนิชา ใช่เธอจริงๆใช่ไหม นิชาทอรุดลงคุกเข่าตรงหน้า น้ำตารินไหลไม่หยุดทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ โอ้พระเจ้า ฉันตามหาเธอทุกที่ เด็กหญิงพิมพ์ยืนงง เธอมองแม่ที่กำลังร้องไห้กับชายแปลกหน้า แต่ดวงตาเด็กน้อยก็เริ่มเข้าใจบางสิ่ง ทนพลยื่นมือสั่นเทาไปแตะหน้าของนิชา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดสิบปี ฉันตามหาเธอทุกที่ ฉันแทบเป็นบ้า ฉันรอเธอทุกวันทุกคืน นิชาอดเขาแน่น ร้องไห้จนตัวสั่น ฉันไม่ได้จากเธอเพราะไม่รัก แต่เพราะพวกเขาบังคับครอบครัวฉัน ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆทนพล เด็กหญิงพิมพ์ค่อยๆเดินเข้ามานิชาจับมือลูกแล้วเอ่ยเสียงสั่นสะท้านนี่คือ ลูกของเรา ทนพล เธอคือพ่อของพิมพ์ ทนพลชะงัก น้ำตาทะลักออกมา เขาก้มลงกอดเด็กหญิงทั้งน้ำตาพ่อขอโทษ พ่อไม่เคยอยู่เคียงข้างหนูเลยพ่อรักหนูเหลือเกินลูกภาพชายหนุ่มที่เคยรุ่งเรืองแต่กลับตกต่ำ กลายเป็นเพียงขอทานบนถนน บัดนี้เขาได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืนมาหญิงที่เขารัก และลูกสาวที่ไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ผู้คนที่เดินผ่านหยุดมองภาพการกอดร้องไห้ของทั้งสามคนด้วยความสะเทือนใจนิชากล่าวทั้งน้ำตาสิบปีที่ฉันรอ วันนี้ฉันได้กอดเธออีกครั้ง ฉันไม่สนว่าเธอจะเป็นใคร หรือจะเหลืออะไร เราแค่ขอมีครอบครัวอยู่ด้วยกันก็พอทนพลพยักหน้า กอดทั้งสองไว้แน่นราวกับจะไม่ยอมให้ใครพรากไปอีก และท่ามกลางสายฝนโปรยเบาๆครอบครัวเล็กๆที่ถูกพรากไปสิบปี ก็กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง